ผลมวย นิโรธเปิดอาวุธสู้คว้าชัยเหนือเด่นผาด่าง ดุเดือด นิโรธจิตอาสาบางแก้วต่อน้ำหนักให้เด่นผาด่างแดงรถดีเกมคู่นี้นิโรธโต้ทุกดอกอาศัยจังหวะฝีมือทำแล้ววนมีศอกสลับจนต้องชิงดำยกสุดท้ายก่อนที่นิโรธจะเป็นฝ่ายทำได้ชัดเจนกว่าครบยกนิโรธชนะคะแนนศึกเพชรยินดีที่เวทีราชดำเนินพฤหัสบดีที่ 3 เมษายน 2568 คู่เอกนิโรธจิตอาสาบางแก้วจากพัทลุงพบกับเด่นผาด่างแดงรัศดีจากหนองบัวลำพูพิกัด 120 121 ปอนด์เรทเปิดนิโรธต่อ 3-2 กรรมการผู้ห้ามไพฑูรย์กบกลางยกแรกเด่นผาด่างถีบนำนิโรธเจาะยางสวนทั้งคู่ยังไม่รีบร้อนยังชิงจังหวะออกอาวุธกันเด่นผาด่างยังเน้นลูกถีบเป็นหลักหมดยกนิโรธต่อ 5-4 ยก 2 เกมยังไม่รีบร้อนยังระวังตัวกันอยู่จนกรรมการต้องเตือนเด่นผาด่างลุยฟันศอกทันทีสลับวางแข้งขณะที่นิโรธมีเจาะยางตอบโต้ตามด้วยหมัดทั้งคู่ชิงจังหวะออกแข้งสู้กันเด่นผาด่างเตะซ้ายแล้ววนหมดยกเสมอนิโรธยก 3 เด่นผาด่างยกนี้ลุยมากขึ้นทีมนำมีฟันศอกได้เสียวมีแทงเข่าตามนิโรธต้องจับในสู้เข่าตามด้วยแข้งซ้ายแลกเน้นๆเกมเปิดมากขึ้นลุยเข่านิโรธหักศอกซ้ายเข้าหน้าเด่นผาด่างน้ำกระจายทั้งคู่แลกเข่าวงในกันสนุกเด่นผาด่างล็อกเหนียวบินตีมีเฮนิโรธเน้นหมัดสลับศอกแลกกับเด่นผาด่างหมดยกเสมอนิโรธยก 4 เด่นผาด่างยังเดินลุยวางแข้งนำนิโรธชกในเกมตั้งรับเตะขวาแล้ววนออกเด่นผาด่างเน้นแทงเข่ามีแข้งซ้ายตามนิโรธต้องเดินบ้างแล้วเน้นหมัดต่อยได้เสียวเด่นผาด่างถอยวนเตะซ้ายสกัดสลับข้างขวาอาศัยความใหญ่บดเข้าไปหมดยกนิโรธต่อ 2-1 ยกสุดท้ายชิงดำเด่นผาด่างออกมาฟัดวงในแทงเข่าสู้กับนิโรธทันทีเกมอย่างแลกกันสนุกเด่นผาด่างได้ลูกขยันนิโรธถอยตั้งรับวางแข้งสกัดทำแล้ววนออกแต่เด่นผาด่างบี้ถึงตัวปล้ำตีมีเฮงในมีเข่าสลับศอกนิโรธยังไม่ยอมแลกด้วยตลอดต่างฝ่ายต่างมั่นใจครบยกกรรมการชูมือให้นิโรธชนะคะแนนส่วนผลคู่อื่นๆมีดังนี้ยอดขุนเดชส.เปรมบุตรชนะคะแนนฉลามขาวก้องธรณีมวยไทยนาคาสิเจริญทรัพย์ชนะคะแนนเพชรอาวุธสจารุวรรณศรีธนนชัยซูจิบะหมี่เกี๊ยวชนะน็อกซูเปอร์บอลไฟเตอร์มวยไทยยก 4